สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Beersiri Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเบียร์เนี่ยติดเรียน ติดสอบ ติดงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาทั้งทีมีอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เบียร์ได้อัปโหลดไปนะทุกคนที่เบียร์ได้มารีวิวน้องสองตัวนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเบียร์ยังใช้น้องอยู่ แล้วก็ได้ซื้อมาเพิ่มด้วยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเอากระปุกมาโชว์เลย อันนี้คือใช้จนหมดปุกของแท้เลยทุกคน แล้วก็ซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่มก็ยังใช้อยู่จนปัจจุบันทุกคนด้วยราคา หกสิบเก้า บาท แล้วก็แบบมีความใช้ได้นานมาก ตั้งแต่ที่เบียร์อัพล่าสุดแบบอันนี้เพิ่งเป็นกระปุกที่สองที่เบียร์ใช้ แล้วก็อยากบอกแบบตรงๆเลยว่าเบียร์ไม่ได้ใช้สกินแคร์ตัวอื่นแล้ว เบียร์ใช้แค่น้องสองตัวนี้ทุกคนจะหาว่างกไหมก็ไม่หรอกยุคของการ ยุคที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดอะทุกคน หกสิบเก้า บาทก็เลยใช้จนปัจจุบันก็คือเป็นสกินแคร์ที่แบบโปรดปรานล่าสุดแล้ว แล้วตอนนี้เขาก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มา อดซื้อไม่ได้จริงๆ นั่นก็คือ น้อง Lalio Aloe Plus Superfruit Brightening Gel นะคะ น้องตัวนี้ก็ได้ทดลองใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ จุดเด่นของน้องตัวนี้เลยนะคะ น้องเขาเนี่ยช่วยแก้ปัญหาของอาผิวหน้าหมองคล้ำลดรอยดำ รอยแดง รอยสิว แล้วน้องเขาเนี่ยก็ยังช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ ส่วนจุดที่แบบเด่นมากๆที่เบียร์ประทับใจเลยคือ น้องเขาราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ได้ แปดสิบมิลลิลิตร อันนี้เป็นอะไรที่แบบ I love มากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยวันนี้นะคะ เบียร์ก็ทาน้องแค่ตัวเดียวเลยนะ ก่อนที่เบียร์เนี่ยจะลงรองพื้นก่อนจะแต่งหน้า เบียร์ก็ลงน้องแค่ตัวเดียวนะ ปกติเบียร์ก็จะใช้น้องตัวสีเขียวด้วยเนาะลงตอนกลางวันนะคะ วันนี้ก็ทาน้องตัวเดียวมาให้ดูเลยนะคะ งานผิวก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ มาพูดถึงสารประกอบหลักๆของน้องเขาเลยนะคะ น้องเขาเนี่ยก็จะมีโบมิเลนนะคะ สารสกัดจากสับปะรดที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว ลดเลือนจุดหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ยังมีสารตัวนี้นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการปรับผิวเราให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องเขาเนี่ยยังมีสารสกัดจากคามูคามูนะคะ ที่เป็นพืชที่มีวิตามินสูงที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น การกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ และการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะ จากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากวิตามินซีจากแตงโมธรรมชาตินะคะที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับสาวผิวแห้งมากเลยนะคะ อย่างเบียร์เนี่ยก็เป็นสาวผิวแห้งเหมือนกัน เอ้ย แต่ว่าหนุ่มๆผิวแห้งก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิว ปกป้องผิวเรา แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูเนื้อของน้องเขากันบ้างนะ ลงทุนเปิดกระปุกใหม่มาให้มารีวิวเลยนะคะเนี่ย อันนี้นะคะน้องเขาก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเนื้อเจลแบบสีใสเด้งดึงมากนะคะ ประมาณนี้ทาเช้าทาเย็นได้เลยนะคะ แล้วเบียร์อยากจะบอกว่านอกจาก ราคาแล้วก็ปริมาณน้องเขาเนี่ยจะเป็นมิตรทุกคน กลิ่นน้องเขาคือหอมมาก เป็นสกินแคร์ที่แบบว่ากลิ่นน่ากินมากตั้งแต่ที่เบียร์เคยใช้มา เบียร์ชอบมากคือหอมมากของแบบเนี้ยอธิบายผ่านหน้าจอไม่ได้จริงๆ ทุกคนต้องลองซื้อมาใช้แล้วก็ลองซื้อมาดมกลิ่นน้องดูนะ ทุกคนคือน้องหอมมาก สามารถทาเอาไปทาตัวก็ได้นะทุกคน หอมจริง อันนี้รับประกันรับประกันว่าหอมจริง หอมมากๆแน่ๆ หอมจริง โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้อง Lalio Aloe Plus Superfruit Brightening Gel นะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหมองคล้ำ มีรอยดำ รอยแดง มีรอยสิว ผิวแห้งนะคะ หรือคนที่อยากเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวหน้าตัวเองนะคะ เบียร์ก็แนะนำน้องตัวนี้นะคะ เป็นตัวเลือกที่แบบน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยราคาแค่ หกสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ตาม 7-Eleven เลยนะคะ ซึ่งเบียร์ใช้มาสักพักนึงแล้ว ส่วนตัวเบียร์ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจมาก แล้วก็ตัดสินใจที่จะใช้ต่อนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจอยากลองไปซื้อเนี่ยก็ลองไปหาซื้อตาม 7-Eleven เนาะ แล้วใช้แล้วผลเป็นยังไงเนี่ยก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปเบียร์ได้เลยนะคะ เบียร์รออ่านนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปเบียร์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย